สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆ Variety นะครับผมพวกเรานักตัวแทนนักแสดงจาก Two Worlds นะครับ สวัสดีครับ แม็กกรทัศน์รับบทเป็นไทยครับ
สวัสดีครับนัทณัฐสิทธิ์รับบทเป็นคลามครับ
สวัสดีครับกันธนวัฒน์นะครับผมรับบทเป็นภูผาครับ
สวัสดีครับภัควรายุนะครับ รับบทเป็นเจ้าครับ
สวัสดีครับม่อนเตชินนะครับ รับบทเป็นวายุครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้ซีรีส์จะ on air แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบซีรีส์กำลังจะแบบ
ครับ
ตื่นเต้นมาก
รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเออเหมือนกับว่าที่เราได้ถ่ายทำกันมาเนอะระยะเวลาหลายเดือนมากๆฮะก็วันนี้ก็จะได้
ใช่
on air แล้วเป็น อี พี หนึ่งกับสองนะครับผมก็ลุ้นมากแล้วก็ตื่นเต้นมากครับอยากจะแบบอ่าอยากจะรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับผมอ่ะมีอะไรเสริมไหมครับ
ใช่ครับก็โหเอาจริงๆก็ตื่นเต้นอย่างที่พี่แม็กบอกครับ แล้วก็แบบพร้อมดูมากๆแล้ว เพราะว่าพวกเราช่วงที่ถ่ายทำก็คือพวกเราก็เต็มที่กันมากๆทั้งแบบนักแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนคือสู้กันสุดๆครับผมก็พอวันนี้ได้ on air แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่คิดว่าน่าจะเป็นวันที่พวกเราภาคภูมิใจครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็หวังว่าแฟนๆที่ได้รับชมซีรีส์จะภูมิใจแล้วก็ชอบไปกับพวกเราด้วยครับ
ครับ ใช่ครับผม
คิดว่า feedback จะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ on ไปแล้ว
ครับ ก็เอ่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับผมเราก็มีเอ่อ Two Worlds World Premiere นะครับผมก็ที่จะได้ดู อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง แต่ว่ามันไม่ใช่ฉบับเต็มนะเป็น cut พิเศษนะครับผมก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆครับผมจากแฟนๆก็ชื่นชอบกันนะครับผมก็แต่ว่าวันนี้จะเป็นตัวเต็มแล้วก็ก็อยากจะให้แฟนๆชื่นชอบเหมือนกันนะครับผมก็
นะผม
ใช่ใช่
เก้าสิบกว่านาทีทีเดียว
เก้าสิบกว่านาทีครับ อี พี หนึ่งกับสอง
สอง
ใช่ครับผมก็อยากให้แฟนๆชื่นชอบเหมือนที่พวกเราชื่นชอบนะครับ
อ่า
เติมไหม
ก็
ไหม
ตื่นเต้นมากอ่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าตื่นเต้นมากๆแล้วกัน แล้วก็ฝากนิดเดียวครับ ฝากแฮชแท็กด้วยแล้วกัน
ครับ
นะครับสองทุ่มวันนี้นะแฮชแท็ก ทู World อี พี หนึ่ง x อี พี สอง ครับ ฝากกันด้วยแค่นี้ แล้วก็พวกเราก็จะไปเลื่อนแท็กอ่านแหละ
ใช่เข้ามาพูดคุยกันได้
ครับผม
ค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนฝากผลงานการติดตามค่ะ
ครับ
ครับ
อ่าเลย
อ่ะ งั้นให้พี่ม่อนก่อนแล้วกัน
ครับ
ฮะ
อ๋อผมเหรอครับ
ครับ
ก็ฝากผลงานการติดตามด้วยนะครับ ก็ผมม่อนเตชินรับบทเป็นวายุใน Two Worlds นะครับ
ครับผมส่วนผมก็เจ้านะครับผมใช่ผมเจ้าถูกแล้วครับ <laughs> ผมเจ้านะฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ไอ จี Twitter TikTok ก็ฝากติดตามภัควรายุด้วยนะครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วอ่า Act Two Worlds Official เนอะจะมีทั้งในเอ่อ ไอ จี นะครับผมใน X เนอะ
เออ
ใช่
ถึง TikTok ก็มี
รวมถึงอ่าใช่รวมถึง TikTok ด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปดูอัปเดตต่างๆนะครับว่าจะมีกิจกรรมทำอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีแล้วก็ Account ส่วนตัวด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ครบเลยครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมก็จะมีอัปเดตข่าวสารต่างๆครับที่นี่เลย
ใช่ครับ Two Worlds ครับผม
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ